นวดนวดนวด
ที่ต้นอยู่บริเวณไหล่ทาง
แม่ยืนคู่
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่โทรศัพท์ติดต่อเจ้าของให้มา
ยืนข้างหลังพ่อดิ
ฮะ
รับ
ยืนข้างหลังพ่อ
ตั้งแต่
ให้
ข้างไหน
ผู้ใหญ่
เออนั่นแหละนั่นแหละเสื้อโดดเด่นหน่อยเสื้อโดดเด่นหน่อยเอ้
นำมอเตอร์ไซค์ออกมารับกลับคอก เจ้าของเสื้อโยน
ยสวยสวย
พร้อมกับชาวบ้านพยายาม
ดูพ่อหลับหลับพ่อหลับพ่อหลับพ่อ
หลับเหรอ นี่นี่นี่เขายกมือละ
แต่น้ำหนักกิโลเมตร
เอ้ ย
บ้านป่าลูกรัง
เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าสวยสวยจ้า ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่หางมาล่อ
ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ
เจ้าแปรจึงยอมเดินตามโดยดี
นี่คุณยายมานั่งตรงนี้นะคะ
ระหว่างเดินทางกลับคอก
แม่จ๋า
จะปล่อยไว้ข้างทางเป็นระยะระยะตำรวจต้องตามคุ้มกันตลอดจนถึงคอก
หันหน้ามาหน่อย คุณยายมาอยู่ตรงนี้นะคะ
กลัวจะมีอุบัติเหตุ
เข้าห้องน้
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
หลังจากถึงคอกแล้ว
คุณยายจะเข้าห้องน้ำนะคะ
ตำรวจและชาวบ้านจะแวะร้านกาแฟ
ขอบคุณ 1,000 ไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านจะเหนื่อยจากการเดินทาง
เดี๋ยวคุณตากินยาครึ่งชั่วโมงหลังอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสมาชิกใหม่1ท่านนะคะที่ติดตามใหม่1ท่านนะคะ
วัดดีที่มีตรงไหน ท่านเห็น มนุษย์ต่อมาอุทัยธานี
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายนะคะ
พระอธิการอุทัยจามธรรมโม เจ้าวาดวัดน้ำพุทรงปริยาวาส
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ
ได้ปลูกทานตะวันบนพื้นที่ 4 ไร่ ที่ ตรงนี้เป็นของวัดให้ชาวบ้านเช่าปลูกมันสำปะหลังและปลูกอ้อย
ขอให้การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเลยนะคะ
และเช่าไว้บูรณะปฏิสังขรณ์วัด ประกอบกับที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านในพื้นที่ปลูกทานตะวัน
ขอให้ สุขภาพดี
จึงมีคนมาเที่ยวถ่ายภาพกันเยอะมาก
เงินทองไหลมาเทมานะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เมืองอุทัยธานีมีทุ่งทานตะวันแต่หลังจากนั้นก็หยุดปลูกกันมานานหลายปี
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คุณตากำลังดูข่าวนอกลู่
เจ้าวาดเผยว่าถ้าปลูกทานตะวันในวัด น่าจะมีคนสนใจมาเที่ยววัดมากขึ้นเพราะต้องเดินทางไปไกลถึงจังหวัดราชบุรีและวัดนี้ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักด้วย
<laughs> บีบกล้วยไปด้วย คุณตาจะกินกล้วยกับ
ประเทศนี้ดีมาก
ยานะคะ
มีคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปทุ่งทานตะวันแทบทุกวัน ทางวัดยังได้จัดเตรียม
ขอบคุณ 1,000 ไลค์ค่ะขอบคุณการแชร์ค่ะ
และมีแมงดา
ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพจากมุมสูง นอกจากนั้นทางวัดยังได้เตรียมน้ำแช่เย็นใส่ถังไว้บริการฟรีด้วย ถ้าหากว่าใครจะทำบุญทางวัดก็ยินดี
โน่นคุณยายเดินออกมาแล้วดุ้ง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 
นอกจากปลูกทานตะวันแล้ว ทางวัดยังใช้พื้นที่10 ไร่ปลูกมันสำปะหลังไว้ขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในศาสนกิจเพื่อจะได้ไม่ต้องรบกวนชาวบ้านมากนัก
คุณยายคนสวย <laughs> หันหน้ามาแล้ว <laughs> เสื้อเหลือง
ไม่ว่าจำเป็นพระไม่รบกวนญาติโยมนะครับ
เสื้อเหลืองวันจันทร์วันจันทร์เสื้อสีเหลือง
ต่อมาไปพิษณุโลก
ำไม่ได้ก็หนาวยังไม่ได้ใส่
บริเวณลานอเนกประสงค์บ้านไผ่ขอน้ำ
เนี่ย
หรือบ้านหมู่3 หมู่4 บ้านไผ่ขอน้ำ
หนาวแล้วเหรอ หนาวแล้วยัง
เย็น
วัดตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัด
เย็นอะ
เย็นละ
พิษณุโลก
เย็นละ
วัดได้จัดงานประเพณีทำบุญกลางบ้าน
<laughs> เย็นละ
อืม
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
สวัสดีค่ะ
นำโดยคุณลุง เรือนต้นผู้นำชุมชนวัย
คุณยายใส่เสื้อ
โดยชาวบ้าน
บัง
บัง
ในพื้นที่
<laughs> อาบัง อาบัง
อาบังอาบัง
ข้าวหลาม และทำบุญกลางบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นฤกษ์ดีของปีใหม่
คุณยายกำลังใส่เสื้อ
เพราะคนโบราณเชื่อว่าการได้ทานข้าวใหม่จะอยู่รอดไปอีกหนึ่ง
เย็นละ
<laughs>
ปี
อืม
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
หลังจากฟังพระสวดชัยมงคลคาถาแล้ว
ลำปางอากาศเย็นแล้วค่ะ ช่วงค่ำๆ ช่วงเช้าๆกับช่วงค่ำๆจะอากาศเย็นนะคะ
ภาษารูปปั้นหลังคาเกวียนและคนในครอบครัวใส่ตะกร้าและนำมาใส่แพใหญ่ที่ทำจากหยวกกล้วย
คุณยายใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อแล้ว
ล้อมด้วยไม้ไผ่สาน จากนั้นนำมาลอยบริเวณริมแม่น้ำน่านใช้วัสดุคลุก การลอยแพใหญ่ในแม่น้ำน่านคือการปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยและเสริมดวงชะตาให้ตัวเอง
แม่น้ำน่าน
ประเพณีทำบุญกลางบ้าน
แม่น้ำน่าน
สืบทอดกันมากว่า100 ปีแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์ให้คนในชุมชนเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวก
มันเป็นเคล็ดของคนโบราณในครอบครัวใครใดมีสี่คนก็ปั้นรูปปั้นจะลอยไปกับแม่น้ำให้ปลดทุกข์ปล่อยโรคปล่อยภัยให้กับแม่น้ำเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุข
พ่อจ๋าหลับแล้ว
เริ่มต้นปีใหม่ทุกคนอยากออกสตาร์ทสวยๆครับต้องร่วมสำทับไปกับมันด้วยนะครับ
ไม่หลับไม่หลับกำลังคลุกกล้วยกำลังคลุกกล้วยตอกตอกตอก
หนูนาปลาเผา ซึ่งเรียกลูกค้าอยู่ริมถนน ขายค่อยว่ากันเน้นเต้นมันไว้ก่อน สาวช่างเชื่อมเบื่องานรับจ้างได้ค่าแรงไม่ตรงกำหนดหันมาขายปลาเผาริมทาง สร้างจุดเด่นปิ่นโตใหญ่เปิดเพลงยืนเต้นเรียกลูกค้า สาวสวมเสื้อเอวลอยผูกโบใหญ่ อยู่ริมถนนกำแพงเพชรท่ามะเขือก่อนถึงท่าทรายรัชพล อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ดีนี้ ไม่ได้เป็นสาวโคโยตี้เต้นชวนลูกค้าเข้าผับเข้าบาร์นะครับแต่ชวนให้ลูกค้าหยุดรถซื้อปลาทับทิมเผา เธอชื่อคุณสุภาวดีพุทธฉันชื่อเล่นว่าหนูนาอายุ39 ปีเป็นเจ้าของร้านหนูนาปลาเผา
ขายปลาเผา
เมื่อก่อนคุณหนูนาเคยเป็นนักร้องและโคโยตี้แต่งานไม่ค่อยมีรายได้ไม่พอใช้จึงหันมาขายไก่ทอดกับครอบครัว โดยทำอาชีพเป็นช่างเชื่อม แต่โดนผู้ว่าจ้างเอาเปรียบจ่ายเงินไม่ตรงเวลา จึงตัดสินใจมาเปิดร้านขายปลาเผาอยู่ริมถนน ชอบทาน